ดีค่ะ สวัสดีค่ะพบกับช่องส้มป๊อกลําเพลิน Official นะคะนี่เอออ้าว สวัสดีค่ะ แอดมิน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จะไปไหนเนี่ย
ไปหากินข้าวค่ะ
มาดูรถใหม่ครับ
ได้ข่าวว่าเพลงใหม่เหรอ ซุ่มเหรอ
ไม่ได้ซุ่มหนูไม่ได้ซุ่ม
ซุ่มเหรอ ฮะ ซุ่มเหรอ
ซุ่มที่ไหน
ไม่บอกพ่อบอกแม่นะ เดี๋ยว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 
หนูบอกไว้อยู่
เอานี่มาอวดลูกมันหน่อย เอามาเนี่ย
อุ๊ย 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 อันนี้อะไรอ่ะ ของพ่อเหรอ
มาพร้อมกันไหมสุดยอดไหม
โอ้
เปิดนะเปิดนะ
พี่ปอมเปิดดิ
นี่ตรงนี้นี่
ระวังแตกเด้อ
หล่นเลย
อย่านะ
ระวังหล่นนะ
ว้า
อ้าว
ว
แสน sub แล้ว
โอ้โห สุดยอด สุดยอดค่ะทุกคน ยินดีด้วยนะคะโอ้โห
นี่ครับบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับ
โอ้โห มีชื่อด้วยเหรอ
ใช
มีสิเดี๋ยว่เดี๋ยวก็มีส้มป๊อก
โอ้โห
ส้มป๊อกก็มีนะส้มป๊อกอะ
ไหนอ่ะ
เดี๋ยวก็มีนะส้มป๊อกอะ
อ๋อเดี๋ยวก่อน รูปไว้ก่อน แต่ว่าอันนี้นะคะ ปิดทะเบียนไว้ไหมน่ะ ปิดทะเบียนไว้ไหม
มันปิดไม่ทันแล้ว
อ้าวเหรอ
เอาไปหลายช่อง
อ๋อ โอ้โห พ่อ
อะไร
พ่อก็มีรถไปรับเมียน้อยแล้วดิ
อุ้ย มึงมาสร้างกระแสกูอีกแล้วเดี๋ยวงวดรถกูก็ไม่พ้นอีกอ่ะ
อุ้ยทีนี้พ่อก็พาเมียน้อยแบบนั่งไม่ต้องร้อนแล้วใช่ไหม
ฟัง หันไปโน่นหันไปโน่น
หารู้ไหมนะแค่ในนามค่ะ
คะ อ๋
แค่ในนามบ่าวตุ้ยแค่ในนาม
อ อ๋อ
เนี่ย เออ
อุ้ยพ่อ
ผู้ในแค่ในนามและเป็นผู้แค่เป็นผู้หาตังค์
กูว่ามึงอย่ามาดิ
อ๋อ เป็นผู้หาตังค์
ยิ่งลูกสาวมาพูดอย่างนี้นะ
กูว่ามึงอย่ามาดิ
แค่ในนาม
เอาอีกแล้ววันนี้มันเลิกงานยามดี
เอาเลิกงานยามดีไงพ่อจริง
กูว่ามึงอย่ามาดิผมว่ามึงจะมาทำเกลืออะไรวะแต่เรากำลังดีๆอยู่แล้วเชียว
ๆมาแสดงความยินดีไงคะ
ไม่ใช่หรอกมึงไม่ได้แสดงความดีเลยมึงมึงมาฆ่ากูชัดๆเลย
เอ๊ะ ทำไมป้ายยโสธรอ่ะ
เออกอกอยู่ยโสธร
ไม่ทำไมต้องไปออกที่ยโสธรเอาดีๆ
เมียน้อยกูอยู่นั่นชัดไหมมึงต้องการแบบนั้นใช่ไหม
อย่าบอกว่าเมียน้อยพ่อเป็นเซลล์ขายรถ
ใช่
งงมากเลยพี่น้องทำไมเป็นเลขนี้เลย
ไหนอุ้ยจริงเหรอ
ใช่
พี่ปอม ทุกคนค่ะ อันนี้ อันนี้ไม่ได้บอกใบหวยเท่าไหร่นะไม่ได้บอกเลยนะคะทุกคน
แดงๆเลยครับพี่น้อง
โอ้โห
เฮ้ยวันไหนก็ไปเดี๋ยวก็จะไปกรุงเทพเดี๋ยวนั่งไปกับพ่อนะ
นะ
เข้าใจไหมเดี๋ยววัน
อ่ะ
พรุ่งนี้นั่งไปกับพ่อนะจ๊ะ
อ่าได้ค่ะ
โอเคนะ โอเคนะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ อันอันนี้ อันนี้บอกหนูใช่ไหม
กูไม่ได้บอกเมียน้อยกูบอกมึง
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะวางให้สตาร์ทรถตรงไหนนะกำลังสิขาลูกจะฟ้องอยู่
โอ้โห
คือมันมันจะช่วยยืดอายุการใช้งานเลยเดี๋ยวจะบอกแล้วเปิดฝากระโปรงดู
อื้อหือไม่ได้เลยอื
สุดยอดมาก โอ้โห
ม
โอ้โห
วิลายเลย
นี่นี่ลงทุนเอาเสื้อเซ็ตเช็ดเลยเหรอคะ
เอ้ย ตื่นมา
เอาฝากระโปรงขึ้น
นะครับพี่น้อง
โอ้โห
เอาเอาให้มาขึ้นหน่อยก็ทำอย่างที่เราทำแหละมั้ง
ก็เปิดแล้ว เปิดแล้วไง
ฮะ
โอ้กระทำอยู่ใช่ไหม
ทำอยู่
เอาทำแล้วจะต้องบอกทำไมอ่ะ
ทำอยู่ไอ้ทำอยู่
ก็คือ
โอ้โห
คันเขาเปิดขึ้นสูงมันก็จะอยู่นี่เมื่อล่ะ
ครับ
ค่ะ
แต่เดี๋ยวคนอื่นเขาก็จะมาทำนู่นทำนี่กับเรา
เดี๋ยวเขามารัก
ไม่เราเอา
เขาเอาแค่
กระป๋องกาแฟรอง
ผมเอากระป๋องกาแฟมาตั้งไว้ให้
โอ้ดีแล้ว ดีแล้ว
ขอบคุณหลาย ๆ ได้เด้อ ที่หลังมาต้องได้ ที่หลังมาต้อง
ดีแล้วที่ทำ
ที่หลังไม่ต้องง่ายได้นี่
โอ้โห
จริงๆเนี่ยคือว่าไม่ต้องเสือกแหละ
แต่ว่าต้องบอกตุ้ยนะ บอกตุ้ย
อะไรผม
แต่บอกว่าได้
นะตุ้ยไม่ค่อยฟัง
ผมไม่ได้บอกอย่างนี้
ตะไคร้เหรอ
แม่
อะ
แม่รู้สึกยังไงบ้าง
แม่แม่เคยมีแม่ก็นะแต่ว่าก็ดีใจกับพ่อเขาแหละ
อ๋อ อ๋อ ดีใจนะ
แต่ว่าก็ก็เหมือนเดิม
แต่แม่แม่ แม่ต้องคอยจ้องดีๆนะแม่นะ
ไม่ก็เหมือนเดิมก็แค่ในนาม
เดี๋ยว อ๋อ
อืม
ไม่แม่ต้องคอยรถดีๆนะ ไม่ใช่แบบอุ๊ยแป๊บหนึ่งแอบขับไปไหนมาไหนไม่รู้นะเนี่ย จริง
อืม มันแค่ในนาม
ๆดู และแม่ดูโลไว้แล้วใช่ไหมดูไมล์รถไปแล้วใช่ไหมว่าไปไหนไปไหนเท่าไหร่
เขาดูไม่เป็นหรอกมีแต่แม่ดูเป็น
อ๋อแม่ก็คอยดูไว้เนาะถ้าเกินที่แม่ขับนี่แสดงว่าขับไปที่อื่น
ไม่ใช่เปิด
อ๋อ โอ้
เขาไม่รู้
มีติด GPS ไม่ใช่เหรอแม่
อืมเขาไม่รู้
พูดอะไร
เปล่า
พูดอะไรกัน
ไม่ หนูบอกว่ารถสวยดีค่ะ
ไม่ได้พูดอย่างนี้เลย
รถสวยดีหนูบอกว่าหนูขอนั่งมา
วันนี้มันเลิกงามยามดีวันพ่อนะ ทุกอย่างวันนี้พ่อทั้ง ทั้งโล่ทั้งรถแล้ววันพ่อ วันนี้มึงจะมาฟังอะไรแม่มึง
เห็นยัง
ไม่นะคะ
ผลมึงไม่ไม่ได้สนับสนุนแต่ให้ดูหมดเลย
โอ้โห อันนี้อะไรแม่
เลขกุญแจ
อ๋อเลขกุญแจ โอ้ นี่พี่ปอม พี่ปอมดูไว้
อีป๊อปมันยิ่งซื้อเยอะอยู่มึงอย่างมาก
งวดนี้
เดี๋ยวไม่
เอาบอสิบกระซิบก่อนแล้ว
ขายบ้าน ขายบ้านขายนาไม่ได้เลยพี่ปอม อืม เป็นไงคะ รถคันแรก
ขอขอบคุณสำหรับผู้ที่รับขวัญนะครับ พ่อสีมา
อ่า
อาจารย์สีมา พี่ต้อม
ค่ะ
แล้วก็ FC ล่ะองค์หญิง
ค่ะ
พลังเงียบจ่ายแล้วงวดหนึ่ง
ค่ะ
เพิ่นใจายแล้วงวดหนึ่ง
โอ้
เออพลังเงียบเพิ่นโอนมาแล้วจ่ายงวดหนึ่ง
โอ้โห
ก็ที่จริง FC ส้มป๊อกเกทับได้นะครับ
ป๊อกป๊อกพ่อได้รถแล้ว
เออ ได้รถแล้วไม่จะเป็นหรอกในคอแหละ
ไม่พ่อน่ะ
มึงจะโชว์มึงจะโชว์อะไรอีกมึงจะมาโชว์อีก
โอ้โห ทุกคนคะเดี๋ยวนี้นะคะเดี๋ยวนี้
อันนั้นก็ให้ยืมใส่
อ๋อ เดี๋ยวนี้เขามีรถมี
ในน้ำอีกแล้ว
ต้องให้เหลาอีกไหม
ทองใส่แล้วนะคะ
มันเหลาใช่ไหมจะเหลาให้พันให้ฟัง
อ่ะเรามาเลยอ่ะ
มีวันนั้นจะอยากอยากเปิดห้องนอนกับพ่อจ้า
อ่า
พ่อบอกไม่มีตังค์จะเอาจะเอาไส้ไปจำเปิดห้องจ้า
โอ้
มันก็ธรรมดา
ค่ะ
อันนี้มันเรื่องจริงเราก็ต้องทุ่มสักหน่อยเอ
อ่าเนี่ย
อเขาก็ไม่เคยปิดบังนะ
ก็คน ก็คนเขารักสามีเนาะแม่เนาะเออ
ใครเป็นคนซื้ออ่ะแล้วใครเป็นคนซื้อ
ฉันเป็นคนซื้อแต่เธอเป็นคนจ่ายแค่นั้นตังค์ของของเธอแค่นั้นก็ทั้งสองเส้นแหละอย่ามาพูด
แหมแม่ที่แม่จะทุ่มทองเปิดห้องให้พ่อถ้าเป็นมาบ่น
เออแล้วที่พ่อมันกล้าทุ่มไหม
เออ ที่พ่อทุ่มเปิดห้องให้เมียน้อยไม่เห็นไม่ว่าเลยเนาะ
เออ
อะไร แล้วคือ
โอ
ไปหยิบไปยาไป้เฮ็ดดู
ย ไม่ มันจะลายเพราะเสื้อพ่อเนี่ยแหละเช็ดแล้วเช็ดอีกเนี่ยโอ้โห
เออนั่นแหละ วัก
ขา
สตาร์ทแล้ว รู้ไหมมีมัน
อ่ะ
อย่า
มีคนดับเครื่องรถไม่เป็น
เออ
เปิดประตูออกมาอ้วนอ้วนอย่าบอกใครนะ มันดับเครื่องยังไงวะอ้าว
โอ้
ถ้าสมมติขับไปที่อื่นทำไงอ่ะ
ย
กูไม่เหลือแล้ว
จริงเหรอพ่อโอ้ยเอ้ยแต่สีนี้สวยนะ
ก็แม่เลือกไง ก็รถแม่แม่เลือกไง
นี่ อ๋อเออน้องรถแม่ใช่
อืม
แม่เป็นคนเลือก
แค่ในนาม
เออ แค่ในนาม เออ
เข้าใจไหม
เนาะเอ้า
คือให้กำลังใจเธอไงก็เออนะ
พ่อ อย่างนี้ก็แย่ดิ พ่อก็ต้องหาที่ซ่อนเงินใหม่อีกแล้วดิ รถคันใหม่อ่ะ
มึงก็เสริมเข้าไป กูไม่เคยเสือจากเถือ
คือรถคันเก่าคือแบบว่ารู้ที่ซ่อนไง อันนี้มันต้องเริ่มใหม่ไง
กูไม่เคยเสือจากเถือเสือเสือกันจากไหน
เที่ยงโพด
ความจริงที่พ่อตุ้ยทำมา
เออ
เฉยๆเหรอ
เนาะ
อย่างนี้มันไม่ใช่นี่
เห็นไหมใครๆเขาก็รู้กัน
ความจริงมาพูดในคลิปพ่อตุ้ยโอ้ย
มึงมานี่ดิ
เอา
กำลังสั่งทำพิเศษจ้ะ
ดูโอ้โห อะไรนะ
สั่งทำพิเศษอยู่ภายในห้องเครื่อง
ว่ากำลังเนี่ยมตัวนี้ข้อก็งาม้เรื่อง
โอ สั่งทำพิเศษ แม่ เขาจะทำที่ซ่อนเมียน้อยพิเศษ
พี่มาหาก็ตกข่าวแล้ว ไอ้ในคอเขาตั้งนานแล้ว
ไม่ไม่เคยเห็นไม่ได้สังเกตอย่างเงี้ยเราต่างคนต่างทำงานจริงๆเนาะ
อืม
พ่อบอกให้จะใส่บอกตรงแม่มเก็บไปเบิร์ดชัดเจนไหมตามนั้นแหละ
เออ
เก็บแค่เวลาทำงานนะคะ
อ
อืย่ามานะ
ม เอ้า แล้วอย่างนี้พ่อจะได้เงินสี่สี่สิบบาทหรือว่าได้เพิ่มขึ้นหรือยังไงพ่อออกรถใหม่เนี่ย
จากที่สี่สิบบาทก็ต้องลดเหลือยี่สิบเพราะอีกยี่สิบต้องหักไว้ค่างวดรถ
จ้ะ เอ อเออมันก็ต้องเป็นงั้นแหละเนาะ ใช่ มันก็ต้องเก็บเข้า
มันก็ต้องประหยัดขึ้น
ใช่ มันต้องประหยัดนะพ่อเนาะ
แต่ต้องขยันขึ้น
ใช่
อืม
อืม ดีแล้วแหละพ่อ วันละยี่สิบก็โอเคแล้วหนูว่า
สิบเหลือยี่สิบถ้าขยันขึ้นบวกสิบเป็นสามสิบ
เอาจริงๆยี่สิบบาทหนูอยู่ได้เป็นอาทิตย์เลยนะพ่อ จริง
มึงข้าพเจ้าดิถ้าหมวกมึงยี่สิบบาทอยู่ได้มึงข้าพเจ้าดิ ซื้อน้ำก็หมดไปแล้วเท่าไหร่นะมึงนี่ปากดีนะเกินนะ
เอ้า พ่อก็ต้องประหยัดสิ มีรถใหม่แล้วเนี่ย ดู
ประหยัดเกลืออะไร
เอาประหยัดไง เพราะว่ายี่สิบบาทนี่มันก็เยอะอยู่นะ
มาเนี่ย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 
โอ้ยล่าสุด
สามเก้าสี่
ล่าสุด
เอามาเลย
ล่าสุดนะ ก็พ่อก็เอาเลขท้ายสองตัวพอไง โอ้โห ทุกคนค่ะ นี่ ไม่ลังเลเลยค่ะ ดึงเลย โอ้โห มียี่สิบใบก็จะซื้อยี่สิบใบนะคะคนเนี้ย
ฟอกยิ้มก่อน
โอ
โอนเข้าบัญชี้ให้
ย
สองร้อยลง
แม่ ล่าสุดจะเหมาหมดแผงแล้วแม่
ไม่ไม่พอ
นะ อ๋อ มีซ่อนไหมเหรอพ่อ
อะไร
เอ้ย
หัวนั่นเลยค่ะหกสี่
อ๋อเบาๆ ไม่ ถึงเบาๆเขาก็รู้กันทั่วเนี่ย ทั่วโลกกันเนี่ย
มีสามธนาคาร มีสามธนาคาร
โอ้โหมีสามธนาคารเลยเหรอพ่อ
ธนาคารหนึ่งเพิ่งไปเปิด
สามเก้าเก้าสี่หกสี่
โอ้โห สุดยอดจริง
ปั๊มหัว
สองร้อยเนาะ
ๆ แล้วจะหลบทำไมอ่ะ ดูดิ ดู กลัวรู้ กลัวรู้แล้วไปบอกแม่ไงว่ามีเท่าไหร่เท่าไหร่อะสุดยอดจริง
ใส่ลูกมันมา พี่น้องครับ FC เป็นพยานส้มป๊อกนะ
ๆ ค่ะ
ถ้าถูกนี่สองล้านให้ส้มป๊อกหนึ่งล้านบาท
โอ้โห
ให้อีปอมหนึ่งแสนนะ
โอ้โห
สาธุสาธุขอบคุณค่ะ
ทำอะไรส้มป๊อกหนึ่งล้าน
โอ้โห
หุบปาก แล้วก็หุบปาก ให้อีปอมหนึ่งแสนโอเคนะ
อ๋อ ที่เหลือเจ็ดให้เมียน้อย
ใช่ ทุย โอเคนะ
ค่ะ
มึงเอาไปหนึ่งล้าน
เอาสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมแล้วกันนะคะก็ <laughs> ยินดีนะคะยินดีกับพ่อตุ้ยแม่เอลดีด้วยนะคะที่อาจะมีนะคะ
ใช่ครับ มีลูกขวัญ
เขาเรียกว่าเครื่องมือทำมาหากินใหม่เนาะพี่ปอมเนาะ
ไอ้ส้มป๊อก
ลูกขวัญเลย
ฮะ
มึงรับขวัญสิ
ฮะ
คนอื่นเขารับขวัญนะ
รับขวัญ ก็นี่ไง หนูมารับขวัญพ่อไงเนี่ย
ไม่มันต้องมีสิ มันต้องไปวงไปวางตาม
วางเหรอ
ลูกสาวตัวเองต้องไปวางโน่นนี่ไปวางไม่เป็นขวัญถุงขวัญถึงสิ
นี่ไงเดี๋ยวหนูก็ขึ้นไปนั่งรับขวัญนี่ไง
มึงไม่ต้องมานั่งหรอกไม่จำเป็นไปมึงก็ต้องไปวางสักพันสองพันสามพันก็ว่าไปสิ
โอ้เอาขนาดนั้นเลยเหรอพ่อ
เออ ไม่ได้บังคับลูกขั้นต่ำเป็นพันนะลูก
อ๋อ
แม่นะครับ
ไม่ได้บังคับลูกเพราะสงสารลูกอยู่ลูกก็หาเงินหาทอง
เอางี้ดีกว่าค่ะทุกคนเดี๋ยวส้มป๊อกไปกินข้าวก่อนละกันค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
เอามึงรีบลาออกจากความเป็นลูกอะไรเนี่ย.
ทุกคนบ๊ายบายค่ะ